หากคุณนำน้ำมาใส่แก้วแล้วก็นำไปแช่แข็ง มันก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง ซึ่งมีโครงสร้างผลึกที่อนุภาคเรียงตัวกันอย่างมีระเบียบและหยุดนิ่ง แต่หากคุณปล่อยให้มันละลาย มันก็จะกลายเป็นน้ำ เป็นของเหลวที่ไร้ระเบียบ อนุภาคก็จะเคลื่อนที่อย่างอิสระและไหลไปตามภาชนะ ธรรมชาติสอนเราเสมอว่า สสารต้องเลือกสถานะใดสถานะหนึ่งระหว่างความเป็นระเบียบที่แข็งแกร่ง หรือความอิสระที่ไหลลื่น จะเป็นอย่างไรหากกฎเหล็กของธรรมชาตินี้ไม่ได้เป็นความจริงเสมอไป จะเป็นอย่างไรหากมีสสารชนิดหนึ่งที่เป็นได้ทั้งสองอย่างพร้อมกัน สสารที่มีโครงสร้างผลึกเรียงตัวกันสวยงามราวกับเพชร แต่ในขณะเดียวกันเนื้อในของมันกลับสามารถไหลผ่านกันได้โดยปราศจากแรงเสียดทาน สิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องเพ้อฝันในนิยายวิทยาศาสตร์ หรือเป็นความผิดพลาดทางตรรกะที่ไม่ควรเกิดขึ้นได้ แต่ในโลกของ Quantum Physics สถานะที่ขัดแย้งในตัวเองนี้มีชื่อเรียกจริงว่า สภาพของแข็งยิ่งยวด ตลอดระยะเวลากว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา นักฟิสิกส์เปรียบเสมือนกับนักเดินเรือที่ออกตามหาทวีปที่สาบสูญแห่งนี้ เราเคยค้นพบร่องรอยของมันในสสารที่มีความเย็นจัดจนเกือบจะหยุดเวลาอย่างฮีเลียมเหลวได้ หรือก๊าซอะตอมเย็น แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ก็ได้ถูกจารึกขึ้น เกี่ยวกับความพิสดารของแสง งานวิจัยล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature เมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า โดยทีมนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำโดย ดิมิทริออส ทริโปเกออร์กอส และ ดานิเอเล ซานวิโต จากสถาบัน ซี เอ็น อาร์ Nanotech ประเทศอิตาลี พวกเขาได้เปิดเผยว่าได้ประสบความสำเร็จในการสร้างสภาพของแข็งยิ่งยวดขึ้นมาจากอนุภาคของแสงที่ผสมผสานกับสสารได้ หรือที่เรียกว่า Exciton Polariton ภายในโครงสร้างขนาดจิ๋วที่เรียกว่าท่อนำคลื่นผลึกโฟตอนิก นี่ไม่ใช่แค่การค้นพบสสารใหม่ แต่มันคือการบิดดัดความเป็นจริง โดยการนำอนุภาคที่ปกติแล้วจะวิ่งด้วยความเร็วแสงและไม่มีมวล มาขังไว้ในกับดักทางกลศาสตร์ควอนตัม จนพวกมันจำเป็นต้องยอมรวมตัวกันเพื่อสร้างโครงสร้างผลึกที่แข็งแรง แต่ก็ยังคงสภาพเป็นของไหลที่ไหลวนได้พร้อมๆกัน การค้นพบนี้ได้ทลายกำแพงกั้นระหว่างฟิสิกส์ของแสงและฟิสิกส์ของสสารลงจริง ในทางฟิสิกส์เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการทำลายสมมาตรสองรูปแบบที่เกิดขึ้นพร้อมกัน คือการทำลายสมมาตรของการเลื่อนที่ ซึ่งทำให้เกิดโครงสร้างของผลึก และการทำลายสมมาตรเกจ ซึ่งทำให้เกิดความเป็นของไหลยิ่งยวด หากเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันก็เหมือนกับที่คุณกำลังดูขบวนพาเหรดที่นักเดินแถวทุกคนต้องยืนอยู่ที่ตำแหน่งตัวเองเป๊ะๆ เป็นตารางสี่เหลี่ยม ซึ่งในที่นี้ก็เปรียบดังกับโครงสร้างของแข็ง แต่ในขณะเดียวกันแถวเหล่านั้นก็กำลังไหลเลื่อนไปข้างหน้าด้วย เหมือนกับสายน้ำโดยที่ไม่มีใครชนกัน หรือไม่มีใครเสียจังหวะเลยแม้แต่นิดเดียว สภาพเช่นนี้ก็เปรียบได้ดังกับความเป็นของไหลยิ่งยวดนั่นเอง ความสำคัญของงานวิจัยนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ความน่าทึ่งเชิงปรัชญาเท่านั้น แต่มันคือกุญแจสำคัญที่จะไขประตูไปสู่อนาคตของเทคโนโลยีที่เราใฝ่ฝัน การสร้างสภาพของแข็งยิ่งยวดในระบบที่ไม่อยู่ในสมดุลและขับเคลื่อนด้วยแสงเช่นนี้ หมายความว่าเรากำลังเข้าใกล้กับการสร้างอุปกรณ์คอมพิวเตอร์รูปใหม่ ที่ทำงานคล้ายกับสมองมนุษย์ หรือ Neuromorphic Computing ที่ประมวลผลข้อมูลด้วยความเร็วแสง และใช้พลังงานต่ำมาก ซึ่งจะเหนือกว่าข้อจำกัดทางซิลิคอนชิปในปัจจุบันอย่างเทียบไม่ติด ห้าสิบ ปีของการไล่ล่า ในทางวิทยาศาสตร์ความคิดที่บ้าเบนที่สุด มักจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสมอ ย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โลกฟิสิกส์ถูกปกคลุมด้วยคำถามที่ฟังดูเหมือนปริศนาธรรมมากกว่าโจทย์ทางวิทยาศาสตร์ ของแข็งสามารถไหลได้หรือไม่ ในเวลานั้นสามัญสำนึกก็บอกกับเราว่า ไม่ ของแข็งคือความหยุดนิ่ง คือพันธะที่ยึดเหนี่ยวอะตอมไว้อย่างหนาแน่นจนขยับไปไหนไม่ได้ แต่ในมุมมืดของทฤษฎีควอนตัม นักฟิสิกส์กลุ่มหนึ่งเริ่มมองเห็นความเป็นไปได้ที่แตกต่างออกไป ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นักฟิสิกส์ทฤษฎีชาวรัสเซีย อเล็กซานเดอร์ อันเดรเยฟ และอิยา ลิฟชิต ได้เสนอแนวคิดที่ท้าทายรากฐานความเข้าใจเดิม พวกเขาเสนอว่าในผลึกควอนตัมที่เย็นจัดจนเข้าใกล้กับศูนย์สัมบูรณ์ อะตอมอาจไม่ได้เรียงตัวกันหนาแน่นขนาดอย่างสมบูรณ์แบบนัก แต่มันจะมีช่องว่างหรือรูโหว่ที่เกิดขึ้นจากความไม่สมบูรณ์ของผลึกเอง ความมหัศจรรย์ไม่ได้อยู่ที่ช่องว่างเหล่านั้น แต่อยู่ในสิ่งที่ช่องว่างเหล่านั้นทำ อันเดรเยฟและลิฟชิตจินตนาการว่าแทนที่ช่องว่างจะอยู่นิ่งๆเหมือนกับหลุมบนถนน แต่พลังงานทางควอนตัมอาจทำให้พวกมันเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างอิสระ และเมื่อช่องว่างเหล่านั้นมารวมตัวกัน และเข้าสู่สถานะที่เรียกว่าการควบแน่นแบบ Bose Einstein พวกมันก็จะประพฤติตัวเหมือนกับของไหลที่ไร้ความหนืด และไหลซึมไปทั่วโครงสร้างผลึกที่แข็งแกร่งนั้น ปีต่อมาแอนโทนี เลเกตผู้ที่ซึ่งต่อมาได้รับรางวัลโนเบล ก็ได้เข้ามาร่วมไขคดีนี้ด้วยการเสนอวิธีพิสูจน์ที่ชาญฉลาด เขาเสนอการทดลองทางความคิดที่เรียกว่าความเฉื่อยในการหมุนที่ไม่ได้เป็นไปตามกลศาสตร์ดั้งเดิม เลเกตกล่าวว่าหากคุณนำของแข็งยิ่งยวดใส่ลงไปในถ้วย แล้วหมุนถ้วยนั้น ส่วนที่เป็นผลึกแข็งก็จะหมุนไปพร้อมกับถ้วยตามปกติ แต่ส่วนที่เป็นของไหลยิ่งยวดที่แทรกอยู่ข้างในจะปฏิเสธการหมุนนั้นและลอยตัวอยู่นิ่งๆ เพราะของไหลยิ่งยวดไม่ได้มีความหนืดให้ถ้วยฉุดลากไปได้ ผลลัพธ์ก็คือถ้วยจะดูเหมือนเบาลงกว่าที่ควรจะเป็น เพราะมวลบางส่วนของมันหายไปจากการรับรู้ของแรงเหวี่ยง นั่นคือเบาะแสแรก แต่กว่าเราจะพบร่องรอยจริงๆ เราก็ต้องรอกันนานถึง สามสิบสี่ ปี ในปี สองพันสี่ โลกวิทยาศาสตร์ต้องสั่นสะเทือน เมื่อยูคิมและมอสเซสชานจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสเตทกล่าวว่าพวกเขาพบสัญญาณของสภาพของแข็งยิ่งยวดในฮีเลียมสี่ที่เป็นของแข็ง พวกเขาใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า Torsional Oscillator ที่คล้ายกับลูกตุ้มนาฬิกาที่บิดไปมา และพบว่าเมื่ออุณหภูมิต่ำลง ของแข็งฮีเลียมในถ้วยนั้นก็ดูเหมือนจะปลดปล่อยมวลบางส่วนให้เป็นอิสระจากการหมุนจริงๆ ตามคำทำนายของเลเกตทุกประการ ราวกับว่าเราได้ค้นพบจอกศักดิ์สิทธิ์แล้ว เมื่อนักฟิสิกส์ทั่วโลกพยายามทำซ้ำการทดลองและตรวจสอบอย่างละเอียด พวกเขากลับพบผู้ร้ายตัวจริงที่ไม่ใช่สภาพของแข็งยิ่งยวด งานวิจัยในเวลาต่อมา โดยเฉพาะของเจมส์เดย์และจอห์นบีมิชก็เปิดเผยความจริงที่เจ็บปวดแต่ก็สวยงาม สัญญาณที่คิมและชานเห็นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการไหลของไหลยิ่งยวด แต่เกิดขึ้นจากความยืดหยุ่นของผลึกที่เปลี่ยนแปลงได้เมื่ออุณหภูมิลดลง ความผิดหวังจากฮีเลียมไม่ได้ทำให้ไฟของการค้นหามอดดับลง แต่มันได้ไปผลักดันให้นักวิทยาศาสตร์ได้ย้ายสมรภูมิไปยังพื้นที่ที่ควบคุมได้แม่นยำกว่า นั่นคือห้องทดลองที่ใช้อะตอมเย็นจัด ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า เราก็ได้เห็นหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ทีมวิจัยหลายกลุ่มสามารถสร้างสภาพของแข็งยิ่งยวดขึ้นมาได้จริง โดยใช้ก๊าซควอนตัมที่มีขั้วแม่เหล็ก อะตอมเหล่านี้จะเรียงตัวกันเป็นหยดน้ำที่เป็นระเบียบเหมือนกับผลึก แต่ก็ยังคงเชื่อมโยงกันเป็นเนื้อเดียวเหมือนกับคลื่น เป็นเหมือนของแข็งยิ่งยวดจริงๆ ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่มันมีข้อจำกัดที่ยิ่งใหญ่อยู่ ระบบเหล่านี้เปราะบางอย่างเหลือเชื่อ มันต้องอาศัยอยู่ในสุญญากาศที่สมบูรณ์แบบที่สุด และต้องใช้อุณหภูมิที่เย็นจัดในระดับนาโนเคลวิน ซึ่งเย็นกว่าห้วงอวกาศลึกนับล้านเท่า มันเป็นสถานะที่ดำรงอยู่ได้เพียงชั่วพริบตา และไกลเกินกว่าที่จะนำมาใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน การเดินทาง ห้าสิบ ปี พาเรามาถึงจุดที่เรารู้ว่ามันมีอยู่จริง แต่คำถามสำคัญยังคงค้างคา เราจะนำสสารที่เป็นไปไม่ได้นี้ออกมาจากห้องแช่แข็งในระดับจักรวาล เพื่อเข้ามาสู่ในโลกของความเป็นจริง และเทคโนโลยีในอนาคตได้อย่างไร คำตอบนั้นอาจซ่อนอยู่ในงานวิจัยล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ที่พวกเขาได้ใช้แสงมาเป็นกุญแจไขปริศนานี้ ตัวละครใหม่ ลูกผสมแห่งแสงและสสาร ในกระภพที่เราคุ้นเคย ธรรมชาติได้แบ่งแยกผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ฝ่ายหนึ่งคือสสาร ซึ่งเป็นสิ่งที่มีมวลจับต้องได้ เฉื่อยชา และเกาะกลุ่มกันได้ และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือแสง เป็นสิ่งที่ไร้มวล เป็นอิสระ เคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุด และไม่เคยเหลียวแลซึ่งกันและกันเลย เช่นหากคุณหยิบไฟฉายมาสองกระบอก แล้วก็ฉายไฟมาตัดกัน เราจะพบว่าลำแสงจะทะลุผ่านกันไปได้ราวกับอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีตัวตน แสงจะไม่เคยชนกับแสง แต่ในห้องทดลองที่อิตาลี ภายใต้สภาวะที่ถูกออกแบบมาอย่างวิจิตรบรรจง นักฟิสิกส์ได้ทำลายกำแพงกั้นพรมแดนนี้ลง พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ควบคุมแสง แต่พวกเขาได้สร้างลูกผสมทางควอนตัมชนิดใหม่ขึ้นมา ท้าทายต่อการจัดหมวดหมู่ในโลกของสสารอย่างยิ่ง มันไม่ใช่แสงบริสุทธิ์ และก็ไม่ใช่สสารบริสุทธิ์ แต่มันคือ Exciton Polariton สิ่งนี้คือหัวใจสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้ หากเราจะสร้างของแข็งจากแสง เราจำเป็นจะต้องทำให้แสงมีคุณสมบัติของสสารเสียก่อน และนี่คือกระบวนการกำเนิดของมัน การเริงระบำในกรงขังควอนตัม ลองจินตนาการถึงห้องกระจกเงาที่มีขนาดเล็กจิ๋ว เสียจนแสงไม่สามารถหนีออกไปได้ และภายในห้องนั้นเราจะวางแผ่นสารกึ่งตัวนำที่บางเฉียบในระดับอะตอมที่เรียกว่าบ่อควอนตัม ซึ่งในงานวิจัยนี้ได้ใช้สารประกอบแกลเลียมอาร์เซไนด์แทรกอยู่ในโครงสร้างอลูมิเนียมแกลเลียมอาร์เซไนด์ เมื่อเราฉายแสงหรือโฟตอนเข้าไปในโครงสร้างนี้ โฟตอนจะไปกระตุ้นอิเล็กตรอนในสารกึ่งตัวนำให้กระโดดขึ้นไปสู่ระดับพลังงานที่สูงขึ้น และก็ทิ้งหลุมประจุบวกเอาไว้ข้างหลัง คู่ของอิเล็กตรอนและหลุมนี้จะดึงดูดกันด้วยแรงทางไฟฟ้า เกิดเป็นอนุภาคเสมือนของสสารที่เรียกว่า Exciton ในสภาวะปกติ Exciton จะสลายตัวกลับเป็นแสงอย่างรวดเร็ว แต่ในกรงขังที่เราสร้างขึ้นมานี้ แสงที่ถูกปล่อยออกมาจะไม่มีที่ไป มันจะสะท้อนกลับและดูดกลืนกลับเข้าไปเป็น Exciton อีกครั้ง และวนเวียนเช่นนี้ด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการจับคู่กันอย่างรุนแรง ณ จุดนี้เองที่เวทมนต์ทางกลศาสตร์ควอนตัมบังเกิด การแลกเปลี่ยนสถานะระหว่างแสงและสสารเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก จนเราไม่สามารถแยกแยะได้อีกต่อไปว่าจังหวะไหนที่เป็นแสง หรือจังหวะไหนที่เป็นสสาร เพราะทั้งสองอย่างหลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียว เกิดเป็นอนุภาคสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า Polariton คุณสมบัติของผู้วิเศษ เบาดั่งแสงแต่หนักแน่นดั่งสสาร ทำไมเราถึงต้องสร้าง Polariton ทำไมไม่ใช้แสงหรืออะตอมไปเลย คำตอบอยู่ที่ Polariton นั้นได้รับยีนเด่นจากพ่อและแม่ของมันมาอย่างครบถ้วน ทำให้มันมีคุณสมบัติที่เหนือกว่าสสารใดๆในธรรมชาติ เช่น Polariton จะมีมวลที่เบาหวิว น้อยกว่ามวลของอิเล็กตรอนถึง หนึ่งหมื่น เท่า ความเบานี้ทำให้พวกมันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางควอนตัมได้ที่อุณหภูมิสูงกว่าอะตอมปกติมหาศาล นี่คือเหตุผลว่าทำไมการทดลองนี้ถึงทำได้ที่อุณหภูมิประมาณ สี่ เคลวิน หรือสูงกว่านั้นได้ในระบบอื่น ในขณะที่อะตอมเย็นจัดจะต้องทำที่ระดับนาโนเคลวิน ต่อไปคือคุณลักษณะของสสารที่ยังหลงเหลืออยู่ หากเป็นแสงปกติมันก็จะผ่านกันไปเลยเฉยๆ แต่เพราะ Polariton มีส่วนผสมของ Exciton หรือสสารอยู่ พวกมันจึงมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันและกัน พวกมันจะสามารถผลักกัน ชนกันและจัดระเบียบตัวเองได้ นี่คือกุญแจสำคัญ การที่สสารจะก่อตัวเป็นของแข็งหรือผลึกได้นั้น อนุภาคจำเป็นจะต้องมีแรงกระทำระหว่างกันเพื่อรักษาระยะห่าง หากปราศจากคุณสมบัตินี้แล้ว สภาพของแข็งยิ่งยวดในแสงก็จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ของไหลแห่งแสง เมื่อ Polariton จำนวนมหาศาลมารวมตัวกัน มันจะยังไม่ได้กลายเป็นก้อนวัตถุ แต่มันจะกลายเป็นของไหลแห่งแสง หรือในทางเทคนิคก็คือ condensed state ของ Polariton มันคือสถานะที่แสงประพฤติตัวเหมือนกับของเหลว สามารถไหลวน เกิดคลื่น และหมุนวนเป็นพายุทอร์นาโดจิ๋วได้ แต่สิ่งที่ทำให้งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้น่าตื่นตะลึงไปกว่านั้น คือการที่ทีมวิจัยไม่ได้หยุดแค่การสร้างของไหล แต่พวกเขาได้บังคับให้ของไหลแห่งแสงนี้ แข็งตัวกลายเป็นผลึก ในขณะที่ยังคงไหลอยู่ได้ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของระบบนี้ก็คือ ธรรมชาติของมันที่เป็นระบบที่ไม่อยู่ในสมดุล โดยแสงจะพยายามรั่วไหลออกจากกรงขังอยู่ตลอดเวลา พวกเราจึงต้องเติมพลังงานเลเซอร์เข้าไปเลี้ยงระบบอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนกับการเลี้ยงลูกบอลให้อยู่บนยอดน้ำพุอยู่ตลอดเวลา ความไม่เสถียรนี้เองที่เคยถูกมองว่าเป็นอุปสรรค แต่ในงานวิจัยนี้นักวิทยาศาสตร์กลับใช้มันเป็นข้อได้เปรียบในการควบคุมสถานะของสสารได้อย่างรวดเร็ว ในระดับของพิโกวินาที ณ จุดๆนี้ Polariton จึงกลายเป็นอิฐก้อนแรกของวัสดุศาสตร์ยุคใหม่ วัสดุที่ทำมาจากแสง ผสมกับสสาร ซึ่งพร้อมแล้วที่จะถูกนำไปประกอบร่างเป็นสภาพของแข็งยิ่งยวด งานวิจัยหลัก การสร้างผลึกจากความว่างเปล่า ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า วารสารวิชาการระดับโลกอย่าง Nature ได้ตีพิมพ์ผลงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่เปรียบเสมือนกับการประกาศชัยชนะของความพยายามมากว่าครึ่งศตวรรษ หัวข้อของงานวิจัยนั้นเรียบง่าย แต่ก็ทรงพลังมาก การอุบัติขึ้นของสภาพของแข็งยิ่งยวดจาก Condensate State ของ Polariton ในท่อนำคลื่นผลึกโฟตอนิก นี่ไม่ใช่เรื่องราวของการค้นพบโดยบังเอิญ แต่เป็นเรื่องราวของวิศวกรรมควอนตัมที่ถูกออกแบบมาอย่างประณีตบรรจง การทดลองนี้เป็นผลงานความร่วมมือระดับนานาชาติที่นำโดยสถาบัน ซี เอ็น อาร์ Nanotech ในเมืองเลกเช ประเทศอิตาลี ภายใต้การนำของนักฟิสิกส์ผู้มีวิสัยทัศน์สองท่าน คือ ดิมิทริออส ทริโปเกออร์กอส และ ดานิเอเล ซานวิตโต พวกเขาได้ทำงานร่วมกับทีมทฤษฎีและทีมวัสดุศาสตร์ชั้นนำจากทั่วโลก ทีมวิจัยได้ใช้โครงสร้างที่เรียกว่าท่อนำคลื่นที่ทำจากสารกึ่งตัวนำอลูมิเนียมแกลเลียมอาร์เซไนด์ โดยภายในมีการสร้างชั้นบางๆของบ่อควอนตัมจำนวน สิบสอง ชั้น เพื่อทำหน้าที่เป็น บ้านให้กับ Exciton ความอัจฉริยะของการออกแบบนั้นอยู่ที่พื้นผิวของท่อนำคลื่นนี้ ทีมวิจัยได้สลักลวดลายเป็นร่องตะแกรงขนาดจิ๋วที่มีระยะห่างสม่ำเสมอประมาณ สองร้อยสี่สิบสอง นาโนเมตร ลงบนพื้นที่ขนาด ห้าสิบคูณสี่สิบ ไมโครเมตร ลวดลายนี้ทำหน้าที่เป็นผลึกโฟตอนิก ซึ่งเปรียบเสมือนกับกฎจราจรที่บังคับให้แสงต้องเคลื่อนที่และปฏิบัติตัวในรูปแบบที่นักฟิสิกส์กำหนดไว้เท่านั้น ความท้าทายแรกคือการขังแสงไว้ให้นานพอที่จะเกิดปฏิกิริยา ปกติแล้วสถานะพลังงานที่สูงกว่าขอบเขตจำกัด มักจะไม่เสถียรและรั่วไหลออกไปสู่อวกาศภายนอกอย่างรวดเร็ว แต่ทีมวิจัยได้ใช้ประโยชน์จากแนวคิดทางกลศาสตร์ควอนตัมที่งดงามอย่างยิ่งที่เรียกว่าสถานะผูกพันในสเปกตรัมอย่างต่อเนื่อง หรือ Bound State in the Continuum หรือ บิ๊ก ลองจินตนาการว่าคุณตะโกนเสียงดังในทุ่งโล่ง ปกติแล้วเสียงก็จะกระจายหายไป แต่ในสถานะของ บิ๊ก เสียงของคุณจะเกิดการแทรกสอดแบบหักล้างกันเอง อย่างสมบูรณ์แบบในทุกทิศทางที่จะรั่วไหลออกไป ผลก็คือเสียงนั้นถูกกักเก็บอยู่รอบตัวคุณตลอดไป แม้ว่าจะไม่มีกำแพงกั้น ซึ่งทีมวิจัยนี้ได้ปรับแต่งผลึกโฟตอนิก จนเกิดสถานะบิ๊กนี้ขึ้น ทำให้ Polariton มีอายุยืนยาวอย่างเหลือเชื่อ และที่สำคัญคือ สถานะนี้มีมวลยังผลเป็นลบ ซึ่งเป็นคุณสมบัติประหลาดที่ทำให้ Polariton รวมตัวกันเอง แทนที่จะกระจายตัวออก นี่คือกุญแจดอกแรกที่ทำให้เกิดความหนาแน่นสูงพอที่จะสร้างสถานะควอนตัม เมื่อเราเตรียมเวทีพร้อมแล้ว ทีมวิจัยก็ได้ยิงเลเซอร์พัลส์เข้าไปกระตุ้นระบบ เพื่อป้อน Polariton จำนวนมหาศาลเข้าสู่สถานะบิ๊กที่จุดศูนย์กลางของโมเมนตัม เมื่อความหนาแน่นของ Polariton สูงเกินขีดจำกัดวิกฤต ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Optical Parametric Oscillation หรือ โอ พี โอ ก็จะอุบัติขึ้น นี่คือวินาทีแห่งความมหัศจรรย์ ด้วยอิทธิพลของแรงปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน Polariton คู่หนึ่งในโหมดปั๊มจะชนกันและกระเจิงออกสู่สถานะใหม่สองสถานะพร้อมกัน คือโหมดสัญญาณและโหมดไอเดเลอร์ที่มีโมเมนตัมตรงกันข้ามกัน แต่มีพลังงานเท่าเดิม กระบวนการนี้ไม่ใช่แค่การกระจายตัวธรรมดา แต่มันคือการทำลายสมมาตรที่นำไปสู่การกำเนิดของสภาพของแข็งยิ่งยวด โดยการที่คลื่น Polariton วิ่งสวนทางกัน ร่วมกับคลื่นที่หยุดนิ่ง จะทำให้เกิดการแทรกสอดกัน กลายเป็นคลื่นนิ่ง ที่มีความหนาแน่นสูงต่ำ สลับกันเป็นลวดลายที่ชัดเจนในอวกาศ นี่คือการทำลายสมมาตรการเลื่อนที่ ซึ่งเป็นนิยามของความเป็นของแข็ง การไหลแบบยิ่งยวด แม้จะเกิดโครงสร้างผลึก แต่ Polariton ทั้งหมดในระบบก็ยังคงล็อกเฟสเข้าด้วยกันเป็นสถานะควอนตัมเดียวที่เชื่อมโยงกันทั่วทั้งระบบอยู่ นี่คือการทำลายสมมาตรเกต ยู หนึ่ง ซึ่งเป็นนิยามของความเป็นไปของของไหลยิ่งยวด ผลลัพธ์ที่โลกต้องตกตะลึง สิ่งที่ปรากฏบนหน้าจอบนเครื่องมือวัดไม่ใช่แค่แสงที่สว่างวาบ แต่เป็นลวดลายที่สวยงามและซับซ้อน ทีมวิจัยตรวจพบว่าความหนาแน่นของ Polariton มีการจัดเรียงตัวกันเป็นคาบที่แม่นยำ โดยมีแอมพลิจูดประมาณ สองจุ จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยืนยันว่าแสงได้กลายสภาพเป็นโครงสร้างคล้ายกับผลึกที่จับต้องได้แล้ว งานวิจัยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จึงไม่ใช่แค่การพิสูจน์ทฤษฎีเก่า แต่เป็นการประกาศว่ามนุษยชาติสามารถสังเคราะห์สถานะของสสารที่ซับซ้อนที่สุดชนิดหนึ่งขึ้นมาได้ โดยใช้เพียงแค่แสงและโครงสร้างนาโนบนชิปที่มีขนาดเล็กกว่าปลายนิ้ว อนาคตและเทคโนโลยี สมองกลแห่งแสง หากเราลองพิจารณาดูคอมพิวเตอร์ที่คุณใช้อยู่ในขณะนี้ หรือแม้แต่ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ลึกๆแล้วพวกมันก็ทำงานด้วยหลักการที่เรียบง่าย และแข็งทื่ออย่างน่าใจหาย นั่นคือสถาปัตยกรรมแบบ วอย นอร์มัน ที่แยกหน่วยประมวลผลออกจากหน่วยความจำ ทำให้ข้อมูลต้องวิ่งไปกลับเหมือนกับรถที่ติดอยู่บนสะพานข้ามแม่น้ำ นี่คือสภาพคอขวดที่เกิดขึ้นบนคอมพิวเตอร์ดิจิตอล แม้จะคำนวณตัวเลขได้เร็วกว่ามนุษย์เป็นล้านเท่า แต่กลับล้มเหลวในการทำเรื่องง่ายๆ ที่เด็กสามขวบก็ทำได้ เช่นการแยกแยะหน้าแม่ หรือการทำความเข้าใจบริบทของภาษา แต่ธรรมชาติได้สร้างคอมพิวเตอร์ที่สมบูรณ์แบบไว้แล้วนั่นก็คือ สมองของเรา สมองที่ไม่ได้ทำงานเป็นเส้นตรง แต่ทำงานแบบขนาน เซลล์ประสาทนับล้านตัวเชื่อมโยงกันและทำงานพร้อมกันผ่านสัญญาณทางเคมีไฟฟ้า และการค้นพบสภาพของแข็งยิ่งยวดในแสงในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ อาจเป็นจอกศักดิ์สิทธิ์ที่เราตามหากันเพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดของซิลิคอน ไปสู่ยุคของการคำนวณแบบ Neuromorphic หรือการสร้างคอมพิวเตอร์ที่เลียนแบบโครงสร้างทางกายภาพของสมองมนุษย์ขึ้นมา แต่สร้างขึ้นจากแสงแทนที่จะเป็นเนื้อเยื่อ ทำให้สภาพของแข็งยิ่งยวดของ Polariton จึงถือเป็นกุญแจสำคัญ คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในคุณสมบัติทางควอนตัมที่แสนวิเศษของมัน ประการแรกคือ ความไม่เป็นเชิงเส้น ในสมองเซลล์ประสาทจะไม่ส่งสัญญาณพร่ำเพรื่อ แต่มันจะยิงสัญญาณก็ต่อเมื่อมันได้รับการกระตุ้นถึงระดับขีดจำกัดเท่านั้น พฤติกรรมนี้คือหัวใจของการเรียนรู้และการตัดสินใจ Polariton ในสถานะของแข็งยิ่งยวดก็มีพฤติกรรมเช่นนี้ พวกมันมีอันตรกิริยาต่อกันอย่างรุนแรง เช่นหากเราป้อนแสงเข้าไปน้อยเกินไป มันก็จะไม่ตอบสนอง แต่เมื่อถึงจุดวิกฤต มันก็จะเกิดการควบแน่นและส่งสัญญาณออกมาทันที นี่คือเซลล์ประสาทเทียมจริงๆ ที่ทำงานด้วยความเร็วแสง ซึ่งเร็วกว่าสัญญาณไฟฟ้าในสมอง หรือในชิปคอมพิวเตอร์หลายพันล้านเท่าเลยทีเดียว ประการที่สองคือ การเชื่อมต่อไร้พรมแดน ในชิปคอมพิวเตอร์ปกติ การเชื่อมโยงต่อทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งที่อยู่ไกลออกไป จะต้องใช้สายไฟที่ซับซ้อน และทำให้เกิดความร้อนมหาศาล แต่ในสภาพของแข็งยิ่งยวด ทุกส่วนของระบบจะเชื่อมโยงกันด้วยเฟสของฟังก์ชันคลื่นเดียวกัน ราวกับว่านักเต้นทุกคนบนเวทีจะรู้จังหวะของการเคลื่อนไหวของเพื่อนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งได้ทันที โดยไม่ต้องตะโกนบอกกัน นี่คือความหมายว่าเราสามารถสร้างเครือข่ายประสาทเทียมที่มีการเชื่อมต่อกันอย่างหนาแน่นและซับซ้อนบนชิปเล็กๆ โดยไม่ต้องเดินสายไฟเลยแม้แต่เส้นเดียว คำว่าระบบที่ไม่สมดุลที่เคยเป็นอุปสรรคกลับกลายเป็นข้อดีอย่างมหาศาลสำหรับการคำนวณ เพราะสมองหรือคอมพิวเตอร์ต้องมีการใช้พลังงาน มีการเปลี่ยนแปลง และมีการรีเซ็ตสถานะเพื่อรับข้อมูลใหม่ตลอดเวลา ระบบ Polariton ที่ต้องเลี้ยงด้วยแสงตลอดเวลานี้ จึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเป็นพลวัตที่ขับเคลื่อนปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ยุคใหม่ ที่ใช้พลังงานต่ำกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันอย่างเทียบไม่ติด แม้ว่าการทดลองในปี สองพันยี่สิบห้า นี้จะเกิดขึ้นที่อุณหภูมิเย็นจัดจริงๆ หรือที่ประมาณ สี่ เคลวิน แต่หลักการฟิสิกส์ของ Polariton นั้นยืดหยุ่นมาก นักวิทยาศาสตร์กำลังมองไปข้างหน้า ถึงการเลือกใช้วัสดุใหม่ๆ เช่น เพอร์ลอฟสไกต์ หรือสารอินทรีย์โพลิเมอร์ ซึ่งสามารถรองรับสถานะ Polariton ได้ที่อุณหภูมิห้อง ลองจินตนาการถึงชิป เอ ไอ ที่ฝังอยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณ ที่ไม่ได้ประมวลผลด้วยไฟฟ้า แต่ประมวลผลด้วยคลื่นของสสารแสงที่ไหลวน จัดระเบียบตัวเองและเรียนรู้ได้เอง นี่จะไม่ใช่แค่นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป แต่มันคือพิมพ์เขียวของเทคโนโลยีที่กำลังถูกร่างขึ้นจากห้องทดลองในวันนี้ เรากำลังยืนอยู่หน้าประตูบานใหม่ ซึ่งที่แสงไม่ได้เป็นเพียงพาหะนำข้อมูลในใยแก้วนำแสงอีกต่อไป แต่มันกำลังจะกลายเป็นสมองที่คิดและประมวลผลข้อมูลนั้นด้วยตัวเอง และนั่นคืออนาคตที่สว่างไสวที่รอคอยเราอยู่อย่างแท้จริง